สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้ำหอมท่องโลก วันนี้น้ำหอมจะพาคุณแม่ไปทำงานพี่คะ ถ้าหนูพาแม่ไปทำงาน แม่หนูก็จะพาหนูไปดูปลาโลมา วันนี้น้ำหอมมาเจอผู้ใหญ่คนหนึ่งเขาบอกว่าทำไมน้ำหอมดำจัง การที่เราเป็นคนดำมันไม่ดีหรอคะ แต่ว่าฝนบอกว่าหนูดำสวย แต่หนูจะไม่โกรธนะคะ เพราะว่าถ้าพี่ๆว่าหนูดำอ่ะ หนูก็ดำสวย คุณแม่พาหนูมากินก๋วยเตี๋ยว แต่หนูกินอร่อยมาก แต่หนูกินไม่หมด เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวมันชามใหญ่เกินไป กินเสร็จแล้ว แล้วหนูก็จะพาแม่ไปทำบุญ คุณแม่อยากไปทำบุญที่วัดห้วยใหญ่ หนูรักแม่ หนูก็เลยจะพาแม่ไปทำบุญแม่กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้ว เราก็เดินทางกันต่อเลย เดินทางไม่นานก็ถึงวัดแล้วค่ะ วัดนี้สวยมากๆเลยนะพี่ๆค่ะ ให้พาหนูไปซื้อดอกไม้ค่ะ หนูเอาเงินตกใส่กล่องนั้นหนูก็ไปเอาดอกไม้มา คุณแม่ก็ทำเหมือนกันค่ะ แต่พี่ๆเห็นไหมคะว่าคุณแม่เจออะไร ตอนแม่ไปวัด หนูเห็นแม่ไปเอาธูปสีแดงตลอดเลย พี่ๆดูไหมคะว่าแม่เอาธูปไปทำอะไร หนูไม่รู้หรอกว่าแม่เอาธูปไปทำอะไร แต่หนูรู้ว่ามันคือความสุขของแม่ แล้วแม่ก็พาหนูไปไหว้พระ หนูขอพร หนูขอให้แม่ร่ำรวย และหนูขอให้แม่ แข็งแรง ขอให้แม่มีความสุข คุณแม่พาหนูไปซื้อที่ดินถวายวัด คุณลุงถามหนูว่าหนูชื่ออะไร พี่ๆรู้ไหมว่าหนูพูดใส่ไมค์ด้วยนะ
ชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงสันวลีข้อทิพย์ พี่ๆว่าหนูพูดเก่งไหมคะ คุณแม่เขียนชื่อให้หนู แล้วก็เขียนชื่อของคุณแม่ด้วย พี่ๆคะ หนูทำบุญเสร็จแล้ว แต่หนูไม่ได้ดูโลมา เพราะว่าฝนมันตก คุณแม่ก็เลยรีบพาหนูกลับบ้าน ตอนที่แม่ไหว้พระ หนูเป็นคนถ่ายวิดีโอให้แม่ด้วย แม่ขอพรนานๆ ไม่รู้ว่าขอพรอะไรนะ แต่ไม่เป็นไรหนูรอได้ ถ้าหนูอยากเห็นแม่มีความสุข อะไรที่เป็นความสุขของแม่ หนูก็จะทำ หนูอยากให้คุณแม่รู้ว่าหนูรักคุณแม่มากเลยนะคะ พอแม่ขอพรแล้วหนูก็ขอมั่งสิ หนูขอพรขอให้มีคนกดติดตามกดขอตะไคร้ให้หนูเยอะๆนะคะ ตอนนี้หนูกับแม่กำลังเดินทางกลับบ้านกัน พี่ๆเห็นนะคะ ฝนตกหนักมาก แล้วฟ้ามันก็ฮึม แต่คุณแม่หนูเก่งมากเลยค่ะ ว่าพาหนูเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัย วันนี้น้ำหอมขอลาไปก่อนนะคะ กดจากกัน อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย